ไปหาเห็ดคือเก่าครับเสาร์นี้ครับสามทหารเสือครับไปแล้วน้องดาน้องเท่าแล้วก็น้องแดงครับไป เห็ดดอกแรกของครับแถมแถม เห็ดลังแหล่ครับ เห็ดลังแหล่ดง สีงามดีป่ะพี่น้อง ดอกงามเลยครับ เก็บเห็ดอยู่ครับเก็บเห็ดอยู่ <laughs> ไปไปหาเห็ด แม่มาเห็ดเบื่อเห็ดทั่ว ขาวขาว โอ้ยเห็ดเบื่อ นี่ครับเห็ดตับควายครับ โอ้ย หาจนละทั้งทุน ว่าสิได้ดอกครับ นี่ครับ มีสองดอกคอเลาะ คุณดอกหนึ่งด้านบนครับ อืม ดอกหนึ่งครับอืม เย้ หาเห็ดนำดอกไก่เท่าเอ้ยเฮา หายากคือกันครับ โอ้โหดอกหนึ่งทั้งในครับ ดอกจู้ประมาณนี้ ยอด ดอกนึงครับ ยอดแห้งดอกสนิทกำลังกินครับ ผมรอผมนอนรออยู่ สองดอกครับเห็นไหมดอกหนึ่งดอกหนึ่ง โอ้มีดอกหนึ่ง อืม อ่า มัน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  ต้องค่อยๆหาครับ โอ้บนนี้เราต้องข้างหน้าข้างๆเข้าครับ ป่ะป่ะ เดี๋ยวแอบมันใส่มาครับ อืม เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดเบื่อเห็ดกินโอ้เห็ดขาวดิน ออกตัวนี่ ถ้าเห็ดชนิดนี้ออกครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง ต่อไปพวกเห็ดรังแหล่ดงก็จะออกครับพวกเห็ดนาแหลเห็ดรังแหล่เห็ดทานเห็ดพุงหมูเนี่ยครับจะออก นี่เห็ดอะไรเอ่ยโอ้เห็ดขาวดิน โอ้เต่าถิ่นซ้ำ แต่ครับยังกินได้อยู่ครับ บางทีเห็ดเฮา แต่บ่ได้แต่ครับโอ้เห็ดหยังวะเนี่ย โอ้เห็ดผึ่งต้องแดงเสย นี่ เออ จะมองอย่างสีเนาะ นะครับ นี่ ทำแทมปึ๊บนี่ เห็ดผึ่งตองดำครับ สองดอกแรก ในในปีหรอกปีครับ แกงแสบคือกันครับ บ่ต่างจากเห็ดเผิ่งตองแดงแค่สีมันต่างกันแค่นั้นเองครับ กลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ครับหาจน <laughs> เมื่อยแล้วครับเห็นมันหมดช่วงแล้วนะครับ ไว้โอกาสหน้า สิได้ออกไปหาให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ